สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีสโนวี่ครับวันโนสวัสดี อานัสครับผมสวัสดีพนุครับ เอ้ยคิดถึงเกิน สวัสดีเตยครับผม น้องเตย สวัสดีเอกชัยครับสวัสดีครับ เฮ้ยคิดถึงเกิน เขินเลยนะ สักครู่นะผมไม่รู้ว่าวันนี้ stream จะ ติดขัดหรือเปล่านะไม่รู้เน็ตดีไม่ดีผมไม่รู้นะ แต่เท่าที่เช็คเท่าที่ test มาเมื่อกี้ก็โอเคนะครับ เสาร์อาทิตย์ศุกร์เสาร์อาทิตย์น่าจะ stream ได้แหละน่าจะไม่มีปัญหาแต่จันทร์ถึงศุกร์น่าจะ
คนกลับบ้าน
เออใช่น่าจะเป็นแบบคนกลับบ้านด้วย ตอนนี้คิดเรื่องเสร็จยังนะ
ยังผมกด killer ไปแล้ว
เอ้า
ก็คุณจะ test ก่อนไม่ใช่เหรอ
เรา
อ๋อ
คุณ TSC อยู่ไหมครับ
สวัสดีครับ เน็ตติดขัดอะไรบอกผมด้วยนะทุกคน ติดทั้งนิดนึงอะไรก็บอกด้วยนะจะได้แบบรู้ว่ามันไหวหรือเปล่า ว่าผมตั้ง bitrate ไว้ต่ำมากนะภาพไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ไม่เหมือนตอนแรกๆ มาหินแรกของวัน ไปน้อง อะไรวะ โอ้กระตุกใช่ปะ กระตุกใช่ไหม ผมรู้สึกได้ว่ามันกระตุก กระตุกชัวร์ตรงนี้ ฮัลโหล
เล่นมาแล้ว
ตกป่ะพี่บัวได้ดูป่ะ
ไอ้เหี้ยชน
อ๋อนี่คือเรื่องเหรอ
โอ้กระตุก เน็ตปิง
เล็ก เลย
โอ้ปิงขึ้นปิงขึ้นสี่ร้อยเหี้ย
มัน อย่ามาจี้จ้ามันมากไป
กระตุกว่ะไม่ไหว
คุณป๊อปคุณเทซีคุณยังไม่ตอบผมเลยนะ
เดี๋ยวขอ ขอแก้ stream หน่อยทุกคนนะเดี๋ยวผม
เอาเล่นเกม เล่นเกม
อ๋อ test แล้วเหรอ
ลงก่อนกระตุกกระตุกกระตุกไม่ไหวไม่ไหว ลง stream แป๊บนึงนะทุกคนไม่ไหวจริงไม่ไหวจริง
วันนี้ยังพฤหัสอยู่เลย
ย